ก็สวัสดีชาวแวดวงฟุตบอลทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้มาคุยก่อนเกม
สวัสดีครับ
เรียกว่ามินิบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ก็ได้นะครับสำหรับคู่นี้
อา
ก็คือทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนไบรตันนะครับแมนยูตอนนี้นะครับอยู่อันดับ สิบเอ็ด ของตารางพรีเมียร์ลีกนะครับแข่งไป สี่ เกมเนี่ยชนะ สอง แพ้ สอง มี หก แต้มนะครับส่วนไบรตันเนี่ยแข่งไปทั้งหมด สี่ เกม ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ หก ของตารางพรีเมียร์ลีกนะครับชนะ สาม แพ้ หนึ่ง มี เก้า แต้มนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงวุ่นๆของยูไนเต็ดเลยนะต้องมาดูว่าความพร้อมของทีมยูไนเต็ดเนี่ยจะมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรามาพูดถึงนักเตะที่น่าจะหมดสิทธิ์ลงในเกมนี้นะครับซึ่งแมนยูเนี่ยน่าจะเป็นทีมที่มีผู้เล่นมีปัญหามากที่สุดในพรีเมียร์ลีกณตอนนี้นะเริ่มตั้งแต่นักเตะที่ไม่พร้อมก่อนแล้วกันนะครับไทโรมาลาเซียอามัดดิอาโลโคบี้มวยนูนะครับทอมฮีตันเมสันเมาส์ลุกชอวาลานเช็คฟิตเนี่ยลิซานโดมาติเนสโซเฟียนอัมราบัตนะครับพลาดแน่ๆสองคนแอนโทนีเจดอนซานโชนะครับก็อย่างที่ล่าสุดก็คือซานโชเนี่ยแมนยูแถลงออกมาเป็นทางการแล้วนะก็คือเหมือนจะพักออกจากชุดใหญ่ก่อนตอนนี้นะยังไม่มีกำหนดด้วยนะครับต้องรอดูว่าปัญหาของทั้งซานโชและแอนโทนีเนี่ยจะเคลียร์ได้เมื่อไหร่นะครับก็ทางไบรตันนะครับไม่มีเอ่อทางด้านของ
อา อือฮึ อือ อา
เอ็น ซี โอ กับทางด้านของอีแวนเฟอร์กูสันที่ต้องรอเช็คฟิตนะครับก็ถือว่าเป็น สอง ผู้เล่นที่มีความสำคัญกับไบรตันพอสมควรเลยก็เดี๋ยวคราวนี้นะครับมาดูสิบเอ็ดตัวจริงจากเว็บ WhoScored ที่เว็บ WhoScored คาดการณ์มาหน่อยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของโอนาน่ากองหลังก็ดาโลนะครับคู่เซนเตอร์ที่โหดที่สุด แม็กไกวกับลินเดเลิฟนะครับแบ็คขวาเนี่ยเป็นทางด้านของวานบิซาก้านะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นคาเซมิโร่กับคริสเตียนอีลิกเซนสามตัวรุกก็แรดฟอร์ดบูโน่กานาโชแล้วหน้าเป้าเป็นเลสมุทฮอลลุน
Haaland
<laughs> ส่วนทางด้านไบรตันนะครับก็ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเนี่ยกลับมาเป็นเจสันสติลเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทางด้านกองหลังเนี่ยเวสแมนนะครับเอ่อเวสเตอร์ลุยส์ดังเอสตูปิยอน
เออ Torbjorn Torbjorn
วิติดาเอสตูปิยานนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นปาสกาลกอสกับบิลลี่กิลมัวสามตัวลุกเนี่ยมิโตมะนะครับอดัมลาลาน่าซอริมาส่วนหน้าเป้าก็เป็นทางด้านของเจาเปโดนะครับก็ที่แน่ๆเนี่ยแมนยูต้องรอเช็คฟิตอัมราบัตเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บบริเวณหลังนะครับถ้าไม่ได้เนี่ยก็น่าจะเป็นคาเซมิโร่คู่กับคริสเตียนอีลิเซนเหมือนเดิมก็ส่วนหน้าเป้านะครับก็หลายสื่อเนี่ยรายงานค่อนข้างที่จะตรงกันเลยก็คือน่าจะเป็นทางลาสมุทฮอยลุนออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในฐานะทีมใหม่แล้วกันนะในฐานะหน้าเป้าของทีมใหม่เป็นเกมแรกเลยนะครับก็ถือว่าโชว์ฟอร์มต่อหน้าแฟนๆในบ้านเลยนะเกมนี้
อา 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 ใช่ ก็พอเป็นนักเตะที่ดูมีแววนะ ในเกมที่เจออาร์เซนอลเองก็เก็บบอลอะไรแดนหน้าได้หมด ดีกว่า Martial เยอะนะ ถ้าถามแฟนแมนยู
คือคือถามว่ามีแววไหมเนี่ยอันนี้ต้องรอพิสูจน์แต่ถามว่าดีกว่ามาร์ซิยาลไหมเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะดีกว่าส่วนขวาเนี่ยฮูสกอร์ให้เลือกเป็นกานาโชนะเพราะว่าที่จริงก็มีเปเรสตีอีกที่สามารถเล่นตรงนั้นได้และดูอาจจะเป็นธรรมชาติมากกว่า
อา อา ใช่ อา
แต่แต่กานาโชเนี่ยด้วยความที่ว่าบทบาทหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะฝีไม้ลายมือได้โชว์มามากกว่าเปเรสตีก็เลยอาจจะได้รับเลือกก่อนนะครับ
อา หรือไม่ก็อาจจะแบบคนละครึ่งไหม Garnacho ครึ่งแรก Balotelli ครึ่งหลัง <chuckles>
เอออาจจะอาจจะอย่างนั้นส่วนเซนเตอร์เนี่ยโอ้โหเห็นแล้วหวั่นใจแทนโอนาน่าเหลือเกินนะครับแม็กไกวกับลินเดอร์เลิฟนะก็คงมีแบบว่าเออเดกอาร์นั่งหัวเราะดูอยู่ที่บ้านด้วย
อา โอ้ อืม
ก็ปัญหาของยูไนเต็ดเลยก็คือด้านซ้ายอีกอันนึงอะดาโลเนี่ยทางหลายๆสื่อก็ยังคาดการว่าน่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแม้ทางเซอร์จิโอเลกิลอนเนี่ยจะพร้อมก็ตามนะแต่ว่าด้วยแผนด้วยวิธีการเล่นเนี่ยอาจจะเป็นทางด้านของดาโลที่มีความเข้าใจมากกว่า
อา ใช่
ส่วนทางไบรตันเองนะครับพวกเขาก็มีเปลี่ยนพอสมควรเลยก็คือเสียตัวเทพไปอย่างอีแวนเฟอร์กูสันที่ซัดแฮตทริกมาในเกมลีกล่าสุดก็กลายเป็นว่าเกมนี้เนี่ยไบรตันก็อาจจะถามว่าความน่ากลัวมันลดลงไปไหมเนี่ยผมว่าลดลงไปพอสมควรแหละแต่โอเคเจ้าเปโดเนี่ยก็ถือว่ายืนหน้าเป้าได้เหมือนกันแต่เกมที่แล้วเนี่ยยืนเป็นหน้าต่ำเนี่ยโหดมาก
อา ใช่ Mitoma ก็กำลังจี๊ด Solly March นี่ฟอร์มกำลังมาเลย โอ้โฮ ตอนนี้
ใช่แล้วเกมเกมที่แล้วนี่ปาสคาลโกสนี่ของจริงนะครับก็ถือว่าไบรตันเนี่ยผมว่าเกมนี้น่าจะออกได้ทั้งสามหน้าเลยสำหรับผมนะ
อื้อฮือ อาใช่
เดี๋ยวเรามาดูสถิติการเจอกันสักหน่อยนะครับของสองทีมนี้เจอกันหกนัดหลังสุดเนี่ยโอ้โหสูสี ห้าสิบ ห้าสิบ แมนยูชนะสามครั้งนะครับไบรตันชนะสามครั้งนะ
โอ้
โดยในซีซั่นที่แล้วเนี่ยเจอกันทั้งหมดสามครั้งในลีกเนี่ยไบรตันชนะหมดเลยทั้งคู่นะครับส่วนในเอ่อ
อา
เอฟ เอ คัพเนี่ยเป็นแมนยูที่สามารถเอาชนะจุดโทษไปได้นะก็ทำให้แมนยูเนี่ยเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศเกมนี้คิดว่ายังไงครับ
ผมเหรอ สำหรับผม ผมมองนะ เกมเนี้ยแมนยูอะอาจจะมาทรงแบบโดนไบรตันขึงอะ เพราะว่าด้วยแดนหลังที่ไม่ ไม่สามารถพาบอลขึ้นไปได้อะอืม
อาจจะต้องเออ โดนบีบเหมือนตอนที่เกมที่เจออาร์เซนอลนะคิดว่าจะต้องเล่นประมาณนั้น
ใช่แล้ว อืม แล้วต้องรอสวนเอานะสำหรับผม แล้วก็ใจจริงอะ ถ้า Amrabat ลงได้อะ คิดว่าถ้าลงมาคู่กับ Casemiro อะ อาจจะทำให้เกมดูดีขึ้นได้
อ่า
อา อาจจะดูดีกว่า Eriksen เพราะ Eriksen เองก็พลังงาน โอ้โฮ ผมว่าไม่ ไม่มีทางสู้การ Pressing ของไบรตันได้อะ เอางี้ดีกว่า
ใช่ผมว่าพลังพลังพลังงานเนี่ยคือปัญหาของของยูไนเต็ดพอสมควรแล้วก็ครั้นที่จะให้แมนยูพยายามที่จะเล่นในสไตล์ที่เทนฮากต้องการเนี่ยค่อนข้างยากด้วยการที่ถ้าจะบิวอัพจากแดนหลังเนี่ยโอนาน่ามี
อา โอ้โฮ
มีทางเลือกจ่ายที่ค่อนข้างจะน้อยดาโลโอเคอาจจะพอยืนปะผุได้แต่ว่า
อา
ด้วยเท้าที่ไม่ถนัดอะทำให้เขาเปิดบอลหรือหรือเล่นอะไรค่อนข้างที่จะยากคือไปอยู่ฝั่งซ้ายแต่ถนัดขวามันมันมันต้องแต่งหนึ่งจังหวะ
คือมันอาจจะเป็นการที่ Onana เนี่ยต้องแทงมาให้ Kase หรือ Eriksen เลยอะ ไม่สามารถฝากไปที่ Maguire หรือ Love ได้อะ
ใช่ คือเออ ถ้าไม่มั่นใจในคู่เซนเตอร์ผมว่าจะต้องเป็นใครสักคนหนึ่งระหว่างคาเซมิโร่กับอีริกเซนที่ลงมาต่ำอาจจะให้แม็กควายกับลินเดเลิฟเนี่ยยืนถ่างออกข้างไปเลยแล้วแบบว่าให้กลางรับสักคนหนึ่งลงมาล้วงต่ำอะไรอย่างนี้ต้องรอดู
อืม อาใช่ ก็ สภาพเป็นอย่างงี้ ผมก็คิดว่าเล่นในบ้าน ผมรู้สึกว่าใจจริงก็เสมอก็ไม่แย่ แต่สำหรับผม ผมว่าชนะ สองหนึ่ง เลย มา
สองหนึ่งอ่ะ
อืม
ผมสำหรับผมผมคิดว่าน่าจะออกเสมอแล้วก็เสมอแบบมีสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งผมมองว่าความที่เป็นฮอยลุนอ่ะสมมติแมนยูจะพยายามเล่นโต้กลับอ่ะมันเก็บบอลได้ดีกว่ามาร์คซิยาวอ่ะมันน่าจะทำให้เพื่อนเนี่ยมีพื้นที่มีเวลามากขึ้นไปอีก
อา อา อา
ส่วนไบรตันเนี่ยแม้จะไม่มีอีแวนเฟอร์กูสันแต่ผมคิดว่าอีแวนเฟอร์กูสันอาจจะมีดีพอที่จะมีชื่อสำรอง
อา แล้วอย่าลืมว่าเขายังมี Ansu Fati อีกนะ
อ่ ใช่ ซึ่งผมมองว่าขุมกำลังตอนเนี้ยโดยรวมอะไบรตันความมั่นใจเอยอะไรเอยผมว่าดูดีกว่ายูไนเต็ดยูไนเต็ดเนี่ยปัญหาในทีมมันรุมเร้าเยอะมาก
อา
ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันส่งผลต่อจิตใจของนักเตะเอ่อในทีมมากน้อยขนาดไหน
ห้องแต่งตัวอา
ซึ่งเกมนี้เนี่ยจะได้เห็นเลย เพราะว่ามันเป็นเกมหลังจากที่จบแมตช์อาร์เซนอลแล้วแล้วระเบิดลงอ่ะ
อา ใช่
ใช่ ต้องรอดูเหมือนกัน ซึ่งผมก็มองว่าไบรตันเองก็เป็นหนึ่งในทีมที่น่ากลัว แต่ถ้าเขาจะพลาดก็พลาดง่ายๆเหมือนกัน เหมือนเกมที่พวกเขาพลาดให้กับเอ่อทางเวสต์แฮมมา
อา ใช่ โอ้โฮ บุกทั้งเกม แต่โดน West Ham สวนตูม
อืม
สวนตูมสวนตูม
โดนสวนตู้ใช่ ใช่ อันนั้นก็คือถ้าแมนยูสวนคมพอ ผมว่าก็มีสิทธิ์ที่จะออกแบบนั้น แต่ผมคิดว่า
อา
ไบรตันเองเขาก็มีเขาเรียกอะไรประสบการณ์และอาจจะยากขึ้นไปอีกหน่อย ซึ่งผมมองว่าแม้ในตัวเลือกเนี่ยแมนยูตัวเปลี่ยนก็แทบจะน้อยมากๆเลยนะในบรรดาผู้เล่นน่ะ
โอ้โฮ เพราะว่า สิบ คนอะที่เจ็บไปอะ ไอ้ตัวหลัก ๆ ทั้งนั้นเลย
ใช่ ส่วนไบรตันผมว่ายังมีทีเด็ดให้เปลี่ยนลงมาใช้งานได้อยู่ ก็คิดว่าน่าจะเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งครับเกมนี้
อา ครับผม
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้เราด้วย แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ